พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า การงานอาชีพ
อาชีพในชุมชน มาดูความหมายของอาชีพกันนะครับ อาชีพหมายถึงการทำงานซึ่งมีรายได้ตอบแทน เพื่อบุคคลจะนำรายได้นั้นไปใช้ดำรงชีวิตของตนเองและครอบครัว อาชีพที่เลือกทำต้องเป็นอาชีพสุจริต ก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคม โดยไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน การประกอบอาชีพเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ บุคคลจะต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงตนเองและครอบครัว ให้อยู่ดีกินดีสมฐานะนะครับ ความสำคัญของอาชีพในชุมชน อาชีพในชุมชนแต่ละชุมชนมีความสำคัญต่อผู้อยู่อาศัยและชุมชน ดังนี้นะครับ หนึ่ง ผู้อยู่อาศัยในชุมชนมีรายได้จากการประกอบอาชีพ
สอง ก่อให้เกิดความร่วมมือของคนในชุมชน เมื่อผู้อยู่อาศัยในชุมชนมีการติดต่อค้าขาย หรือประกอบอาชีพร่วมกัน และมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน จะเป็นประโยชน์ในการขอความร่วมมือ เพื่อทำกิจกรรมต่างๆของชุมชนให้สำเร็จไปได้ด้วยดี
สาม ชุมชนมีการพัฒนาในด้านต่างๆ เช่น มีไฟฟ้า มีน้ำประปา มีโทรศัพท์ มีถนนคอนกรีต ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีส่วนทำให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นนะครับ มาดูอาชีพต่างๆในชุมชนกันนะครับ อาชีพแต่ละอาชีพแตกต่างกัน การเลือกประกอบอาชีพใดนั้นจึงจำเป็นต้องศึกษาหาข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจ เพื่อให้ประกอบอาชีพได้สอดคล้องกับสภาพชุมชน และความสามารถของตนเองมากที่สุด โดยประเภทของอาชีพในชุมชนส่วนใหญ่แบ่งได้ดังนี้นะครับ อาชีพเกษตรกรรม อาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักและเป็นอาชีพสำคัญของประเทศ ลักษณะงานเป็นอาชีพเกี่ยวเนื่องกับการผลิตและการจัดจำหน่ายสินค้าและบริการทางด้านการเกษตร ซึ่งผลผลิตทางการเกษตรนอกจากจะใช้ในการบริโภคเป็นส่วนใหญ่แล้ว ยังใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตทางอุตสาหกรรมอีกด้วยนะครับ ประเภทกิจการ การทำนา ทำไร่ ทำสวน เลี้ยงสัตว์ การประมง รายได้ของอาชีพเกษตรกรรมแต่ละประเภทจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับคุณภาพของสินค้าเกษตร ปริมาณ ผลผลิต และราคาตามกลไกตลาดนะครับ อาชีพรับจ้างเป็นอาชีพที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของกิจการ โดยตนเองเป็นผู้รับจ้างทำงานให้ ลักษณะงาน อาชีพรับจ้างประกอบด้วยบุคคลสองฝ่าย ซึ่งได้ตกลงว่าจ้างกัน บุคคลฝ่ายแรกเรียกว่านายจ้าง บุคคลฝ่ายที่สองเรียกว่าผู้รับจ้าง มีค่าตอบแทนที่ผู้ว่าจ้างจะต้องจ่ายให้แก่ผู้รับจ้าง เรียกว่าค่าจ้าง โดยทั่วไปมีลักษณะรับจ้างทำงานในสถานประกอบการหรือโรงงาน เป็นการรับจ้างแบบขายแรงงาน โดยผู้รับจ้างจะต้องทำงานอยู่ในสถานที่ และเวลาที่นายจ้างกำหนด ประเภทกิจการ โรงงานอุตสาหกรรม บริษัทเอกชน การรับเหมาก่อสร้างนะครับ รายได้ ได้รับค่าจ้างแทนเงินเดือน หรือค่าตอบแทนที่คิดตามชิ้นงานที่ทำได้ อัตราค่าจ้างขึ้นอยู่กับการกำหนดของเจ้าของสถานประกอบการหรือนายจ้างนะครับ